I'm in trouble now. Now I'm singing like ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. No, I don't wanna fight what I feel. For the first time, it feels so real. Take a part, take a part, take a part of me. Take my heart, make it ours, we can let it be.
เกือบถึงเชียงใหม่เรามีผู้ประสบภัยหนึ่งราย ผู้ประสบภัยเมารถค่ะ เอ้าพี่เป็นดาราไม่รู้หรอ
บอกเขาไปว่าเป็นยูทูบเบอร์
On the way to แม่คำปอง
We've been talking for an hour, we just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how sleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจแล้วก็ Miss.J Way อีกแล้ว วันนี้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก เราจะได้ไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ไหน ทำอะไรบ้างในทริปนี้ไปกี่วันอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะ เกือบถึงเชียงใหม่เรามีผู้ประสบภัยหนึ่งราย ผู้ประสบภัยเมารถค่ะ
เมารถค่ะ
ไม่ไหวแล้วดูทางค่ะดูทาง น้องไม่ไหวกับเส้นทางแล้วค่ะ ต้องเบรกแป๊บหนึ่ง On the way to แม่คำปอง เรากำลังขับรถไปแม่คำปองค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ขอเบรกก่อนเพราะมีผู้ประสบภัยเมารถหนึ่งราย ขอพักก่อนนะ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางแล้ว ฮัลโหล หน้าอาจจะยมนิดนึงนะคะ พอดีว่าแบบเพิ่งตื่น
ผ่านมาเยอะมาก
ตั้งแต่เราใช้เวลาตั้งแต่ ตี 5 ถึง5
ตี 5 ครึ่ง
โมงเย็นค่ะ ตอนนี้เรามาทานใน ชาบูนะคะ อยู่ที่แม่กำปอง ก็เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อน เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าตรู่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวไปขออนุญาตรวบรัดไปเจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย
เสื้อสามชั้นมาเลยจ้า
ก็หนาวนะฉันไม่หนาวนะ
Holding on for nothing. We both know we pretend we should go, but we keep trying to find
The next day.
Why we can't move on. I think we're scared to be alone. We had our times, but now I know that they are gone.
Good morning วันที่2มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันจ้าที่กิวฟิน
Wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why.
พระอาทิตย์ขึ้นหรือยัง แต่หน้าตาคนทุกคนก็คือง่วงแล้ว ยมมาก ไหวไหมคะ
Wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why.
ทุกคนตอนนี้เราลงมาจากที่เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงกิ่วฝิ่นแล้วนะคะ ที่เป็นรอยต่อจังหวัดลำปางกับเชียงใหม่ ก็วันนี้คนมันเยอะเราก็เลยรู้สึกแบบว่าเฉยๆมันก็แบบไม่ได้ว้าวมาก แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปม่อนแจ่มแต่ก่อนหน้านี้จะไปไหนเดี๋ยวไปรอดูกันนะ
I'm stuck around with you. I've been told I should go find myself again. You're taking my soul, everything I own, poison in my head. We fall down the more we keep trying, leaving us.
เอาดิ
เล่นนี่10 บาท
10 บาทเองแก้วอุดหนุนเขา โอ้ ชื่อเจนนี่ ใช่ อ้าวพี่เป็นดาราไม่รู้หรอ
บอกเขาไปว่าเป็นยูทูบเบอร์
ล้อเล่น หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อดอกไม้ค่ะ
ชื่อดอกไม้
ถ้าหนูไปโรงเรียนหนูชื่อจิรดาค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
9 ขวบค่ะ
โอ้ยไปถ่ายรูปกันเอาตรงไหน
หนูจะพาพี่ไปไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ น้ำตกเหรอคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2เจนก็อาจจะไม่ได้พูดเปิด vlog เนอะวันนี้แต่จริงๆอ่ะตั้งแต่เช้านะเราตื่นมาแล้วก็ตื่นแต่เช้ามืดขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่กิ่วฝิ่นนะคะ ก็จะมีแทรกฟุตให้ดูไปแล้วเนอะก็ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ก็แบบเจนสำหรับเจนเฉยๆแล้วก็ลงมาอาบน้ำกินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราก็ไปร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ตอนนี้เจนอยู่ที่ดอยปุยเนาะแต่เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปม่อนแจ่มต่อเพราะคืนนี้จะไปนอนที่ม่อนแจ่มจ้า ตอนนี้อยู่ที่ โป่งแยงแล้วทุกคน เป็นการมาครั้งแรกของเจน และ มันเหนื่อยมาก เราต้องขึ้นสะพานขึ้นไป สูงมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อันนี้คือทางที่เราต้องขึ้นไปทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อย โป่งแยงน่าเล่นมากทุกคน เดี๋ยวเรา จะไปซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปเล่นกัน ถ่ายได้ก็จะถ่ายแต่ถ้าถ่ายไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ สนุกมาก สนุกเปล่า สนุกเปล่า สนุกมากทุกคน คนละ150 บาทต่อหนึ่งรอบมาเล่นกันได้นะคะ จับมือ จับมือพี่ฟองจับมือพี่ฟอง จับมือพี่ฟองรอน้องด้วย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เจนอยู่ที่ม่อนแจ่ม อากาศดีมากค่ะ ก็จริงๆมาถึงตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นแล้วเนาะก็พักผ่อนแล้วก็กินหมูกระทะและนี่คือซากค่ะ <laughs> หมูกระทะ2ชุดและอาหารอีกมากมาย อิ่มไหมคะ ตอนนี้กำลังกินน้ำเก๊กฮวยให้อบอุ่นร่างกายอยู่ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็คงจะแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วเนอะ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ถ้าตื่นเราจะถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นให้ดู แต่เราจะตื่นแหละ เราจะพยายาม
The next day.
Good morning day 3 ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งเจนมาที่นี่มากกว่า 4 ครั้งแล้ว ถ้าจำไม่ผิด ก็วันนี้แผนของเราที่เนี่ยจะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็อาจจะขับรถไป แล้วก็อาจจะแวะทานข้าวกลางวันอะไรนิดหน่อยเนาะ วันนี้ที่เชียงใหม่ก็ไม่มีอะไรละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีอาจจะ ตอนกินข้าวกลางวันหรือว่าที่เขาค้อเลย อุ้ย
เฮ้ย ของจริง
ดีอ่ะ
แสดงว่าเขาไปโหลด URL มาไง แล้วเขามาทำไง
ไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหนอีกไหน
เหมือนที่พี่หยองทำ เอาอะไรดี
ฟังเสียงนก
เฮ้ยเอาเหยี่ยวดีกว่า
เหี่ยว
ไม่เอาเลยไง
อันนี้นะ แค่เราสแกน QR code แล้วเราก็จะได้ยินเสียงนกร้อง และนี่คือสิ่งที่เรามาทำเมื่อเรามาถึง
We've been talking for an hour. We just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me.
The next day.
I don't know why I'm stuck around with you.
เช้านี้เจนจะมาโชว์เพื่อนๆนะคะ ว่าเจนดื่มอะไรตอนเช้านะคะ ซองนี้เลยค่ะ เรเนต้าออร่าพลัสนะคะ เป็นคอลลาเจนที่ผสมวิตามินซีนะคะ ในสูตร Active Dose นะคะ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัมนะคะ จะช่วยในเรื่องของผิวเรียบเนียนต่อต้านริ้วรอย ผิวชุ่มชื่น นุ่มเด้ง ปกป้องผิวจากมลภาวะและแสงแดด บำรุงผมเล็บกระดูกข้อต่อ และมีวิตามินซีด้วยนะคะ การที่ทานคอลลาเจนกับวิตามินซีคู่กันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะสำหรับร่างกายในช่วงนี้ นอกจากได้ความสดชื่นแล้วยังได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
Taking my soul, everything I own.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ roadtrip ของเรานะคะ ก่อนปีใหม่ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วเจนกลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยสรุปทริปเรียบร้อยกันนะคะ ก็โดยรวมนะทริปเนี้ยเจนจะบอกว่า คือมันทำให้เจนเห็นเสน่ห์และชอบการทำ roadtrip หรือการขับรถไปเที่ยวมากเลยนะคะ เราก็จะได้แบบว่า อีก feeling หนึ่งซึ่งถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนิดนึงคืออย่างที่เห็นนะคือ พอเริ่มวันที่2ที่3อย่างเงี้ยเจนก็จะไม่ค่อยได้อัดคลิปเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันความเหนื่อยมันเริ่มโจมตีแล้วเพราะเราขับรถคนเดียวตลอด3วันนะทุกคน แล้วก็มันไม่ใช่ทางแบบทางตรงปกติอะเนาะมันเป็นแบบ โค้งเยอะๆบ้าง ขึ้นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะขึ้นดอยบ้างมันก็จะมีความแบบ ท้าทายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็โดยรวมทริปนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็คือ เทียบแล้วถ้าคือ7คนเนี้ยมันก็ไม่ได้โหดอย่างที่คิดอย่างค่าน้ำมันนะรถเจนเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็น Fortuner เครื่องก็คือ 2,800 เนาะมันก็เลยอาจจะโหลดในค่าน้ำมันนิดนึงนะคะ เจนเติมนะไปกลับและในทั้งทริปเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเนี่ยทั้งหมดที่เติมไปนะคะ ประมาณตีเป็นเลขกลมๆก็ 6,000 ถึง 7,000 บาทนี่ตีแบบเผื่อๆเลยนะ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าที่พัก ค่าอาหารค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเจนจะเนี่ยสรุปไว้ให้ตรงนี้นะคะ ง่ายๆ เพราะว่าอันเนี้ยเจนจะบอกว่าเจนไม่ได้นอนแพงไม่ได้นอนหรูแล้วก็แต่เรื่องกินอ่ะคือเจนจะไปเน้นเรื่องกินกันทุกคนเราเน้นแบบกินดีโอเคอะไรอย่างเงี้ยกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มได้ออกเดินทางก็เลยจะเริ่มได้กลับมาทำคลิปนะคะ แล้วจะพยายามหาทำคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะทุกคนยังไงก็ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย